สวัสดีครับ ผมอาจารย์กิตงามสมจาก คณะสถาปัตยกรรมศิลปะและการออกแบบ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ครับ ผมเป็นหนึ่งในผู้ร่วมโครงการการใช้ศิลปกรรมและการออกแบบเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิต ชุมชนสามย่านและสวนหลวงอย่างยั่งยืนครับผมในโครงการนี้ผมได้สร้างสรรค์ผลงาน ศิลปกรรมที่ชื่อว่าดอกไม้กลางเมือง เป็นผลงานที่สร้างสรรค์จากการ สนใจ ในพื้นที่ของ ชุมชนการค้าขายอะไหล่เก่ามือสอง ที่เรียกว่าเชียงกงจุฬาหรือว่า เชียงกงปทุมวัน นะครับ ในครั้งนี้ผมเลือกใช้อุปกรณ์ไฟท้ายรถยนต์ ที่มีสีสันสีแดงนำมาสร้างสรรค์เป็น รูปทรง ดอกไม้ ที่มีกลีบดอก จากรูปหัวใจ3ดวงมาต่อกัน ผลงานชิ้นนี้เป็นเหมือนกับตัวแทนของผู้คนชุมชนในย่านนี้ที่ต้องปรับเปลี่ยน การใช้ชีวิตกับความเจริญ ที่เกิดขึ้น ในละแวกชุมชนสามย่านและสวนหลวง นะครับ ผลงานชิ้นนี้ติดตั้งอยู่ใน สวนอุทยาน100 ปีจุฬาลงกรณ์ นะครับ ขอบคุณมากครับผม